สวัสดีครับผมศักดิ์ชัย พีชะพัฒน์นะครับก็ปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ทิสโก้ ไฟแนนเชียลกรุ๊ป จำกัดมหาชนครับ ESG ก็เป็นกรอบสำคัญที่ทาง ทิสโก้ เองยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในการวางกลยุทธ์ขององค์กรนะครับแล้วก็มีสโลแกนว่า ธุรกิจสร้างคุณค่าวัฒนาสู่สังคม ธุรกิจที่เราทำเนี่ยเราจะต้องพยายามสร้างคุณค่าให้กับ stakeholder ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ นอกจากตัวลูกค้าแล้วตัวผู้ถือหุ้นตัวพนักงานต่างๆแล้วก็เรื่องของสังคมที่จะต้องวัฒนาเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะครับทีนี้สำหรับในกรณีของลูกค้าเนี่ย ผมคิดว่าการทำธุรกิจเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมันจะมีวง3วงด้วยกันถ้ามา intersect กันแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะครับประการแรกก็คือจะต้องมีความเชี่ยวชาญชำนาญในธุรกิจที่เราทำประการที่2ก็คือว่า ในองค์กรนั้นมี passion ต้องการที่จะตอบโจทย์ ในสังคมต่างๆว่าจะช่วยเหลืออย่างไรช่วยเหลือตอบโจทย์ลูกค้าอย่างไรและอันที่3สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โจทย์ของสังคมนั้นต้องการนะครับซึ่ง ESG เนี่ยผมคิดว่าเป็นกรอบใหญ่ที่เรามาวิเคราะห์ว่าสังคมต้องการอะไรบ้างนะครับแล้วก็พยายาม integrate เข้ากันระหว่างความเชี่ยวชาญชำนาญของทาง Tisco แล้วก็ passion ที่ต้องการจะดูแล key stakeholder ทั้งหมดร่วมกันนะครับผมคิดว่ากรอบ ESG เนี่ยเป็นกรอบจุดเริ่มต้นจุดใหญ่ที่ดีที่ใช้การผสมผสานในการวางกลยุทธ์องค์กรแล้วก็นำไปสู่ Action Plan เพื่อตอบโจทย์ทุกๆ Key Stakeholders ครับ